เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Wonder5 Master นะฮะ โอเค ไฟเนี่ยก็คือไฟเลข5นะครับ ไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค เกมเป็นของทางค่าย Line นะฮะ Line Chat นั่นแหละครับ ไม่ใช่ Line แบบว่าตัว Line อะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะฮะ เกมนี้เป็นเกม มือถือแดกสกิลนะครับ <laughs> มันเขียนว่าแดกสกิลฮะ โอเค ไม่ใช่แดกอย่างนั้นนะครับ Drag skill นะฮะ เกมลากสกิลนั่นเอง drag ที่แปลว่าเขียนแปลว่าลาก นั่นแหละ drag ลากนั่นแหละ โอเค เขียนมัน draw นะฮะ โอเค สับสนนิดหน่อยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ เร่งความเร็วสักหน่อยนะครับ ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าระบบ auto ก็ยังไม่เปิดนะครับ
My arrows never miss.
ก็นี่ครับ ก็กดใช้ skill เลยนะครับ เวลามีกรอบทองทองเหลืองๆที่ ตัวผู้กล้าเนี่ยเกมนี้จะเรียกฮีโร่ผู้กล้านะครับ
Lion's blessings will be with us.
แล้วก็จะแบ่งเป็น หลายๆอาชีพนะฮะ เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับเลเวลเพิ่ง2เองนะฮะ เดี๋ยวไปดู อะไรอะไปดูผู้กล้ากันก่อนว่ามีอะไรมั่ง นะครับ นี่ผู้กล้านะฮะ นี่ครับ แบ่งเป็นนักรบนะครับ นักรบอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็นักเวทนะฮะ นักฆ่านะครับ แล้วก็นักบวชนะฮะ ตัวฮิวของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับ
Trust me, I can handle this.
ก็มีอีกหลายระบบที่ยังไม่เปิดนะ ระบบกิลนะครับ ระบบสำรวจนะฮะสำรวจมิตินะครับ แล้ว ก็ arena นะครับ
Trust me, I can handle this.
dungeon โบราณนะครับ อุ้ย อีกตั้งประมาณ 7 นะครับ ที่ยังไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปเล่น gameplay อีกสัก ด่าน2ด่านนะฮะ เผื่อมันจะเปิดระบบ อะไรมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้านี้กันดีกว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือของที่เราจะได้จาก dungeon นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็น monster ที่จะ มีในด่านนะครับ อันนี้จบตอนนี้ผมยังไม่เคยกดนะ อ๋อ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะฮะ นี่ก็คือ หลอดพลังงานนะครับ ชาร์จพลังงานนั่นเองนะฮะ โอเค เข้าเลยครับ มีเข้าต่อเนื่องด้วยนะฮะ ก็คือฟาร์ม dungeon นั้นๆแหละฮะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้ระบบ auto มันเปิดมากเลยผม จะได้ปล่อยได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ น่าจะแบ่งเป็น ยังไงอะเป็น ตำแหน่งด้วยนะว่านักรบอยู่หน้าไอ้พวกเปาะๆอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะดูจาก รูปแบบการยืนแล้วนะครับไอ้ตัวหลังเนี่ยตัวเปาะๆหมดเลยนะฮะ โอเค นี่ครับเวลาเรา นี่เราเลือกได้เห็นไหมฮะ เป็นการลาก skill นั่นเองนะตามชื่อของ ยังไงอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ Drag Skill นะเกม Drag Skill นั่นแหละนะครับโอเคก็คืออยากใช้ตรงไหนก็ลาก skill ไปนะฮะ เลเวล3แล้วครับโอเคนะฮะ ไปเข้าร่วมกิลด์เหรอยังครับ เดี๋ยวผมจะลาก skill ให้ดูนะครับว่าลากยังไงนะฮะ เมื่อกี้ก็จะลากก็จบซะก่อนนะครับโอเค ลากยังไงก็เวลามันขึ้นกรอบเหลืองๆมาเนี่ยเรากดที่รูปฮีโร่นะครับแล้วก็เราก็ลากไปตำแหน่งที่เราอยากจะลง skill ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะฮะกดปุ๊บลากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะลากอ้าว เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ฮะลากเลยฮะ
My arrows never miss.
เรียบร้อยครับฮิวครับขอฮิวหน่อยฮะจะตายห่านะครับ
You need healing.
วิววีวิววีนะเสียงแบ๊วมากนะครับ แหมไม่รู้ว่าใครให้เสียงพากย์ตัวนี้นะฮะ เสียงแบ๊วจริง
Okay, no big deal.
โอเคนะครับแล้ว <laughs> โอเคนะฮะเราผ่านแล้วนะครับแหมไปติดใจนะครับชอบเสียงเหลือเกินนะฮะ เอาละครับแล้วก็มาดูระบบต่อไปกันดีกว่านะฮะ <laughs> โอเคร้านค้าลดราคานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับมีอัญมณีนะครับทองคำนะคัมภีร์เวทแห่งเวลานะครับอันนี้น่าจะเป็นเพิ่ม EXP ฮีโร่ปูก้านะครับ พลังงานนะครับแล้วก็หีบศิลาอัญเชิญนะครับอันนี้ก็อัญเชิญฮีโร่นะฮะประมาณนั้นโอเค ข้อความข้ามไปนะครับเพื่อนข้ามไปนะฮะ ภารกิจพิเศษนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำสำเร็จขั้นหนึ่งก็จะปลดล็อกขั้นหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับมี9ขั้นนะครับในตอนนี้นะฮะ แล้วก็ความสำเร็จนะครับอันนี้จะ เป็น quest รายวันประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วก็มี quest หลักด้วยนะครับ แล้วก็คลังนะครับคลังนี่ก็ ยังไงของใช้เครื่องใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ วัตถุดิบต่างๆนะฮะ ผู้กล้าเปิดให้ดูไปแล้วนะครับโอเค
I'll fight by your side till the end.
ต่อไปนะ ครับคฤหาสน์พยากรณ์ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็น อัญเชิญฮีโร่นะครับเห็นไหมฮะ
Been expecting you.
ผู้กล้า3ดาวอัญเชิญ1ครั้งนะครับไม่มีครับไม่มีอัญมณีนะฮะ ขั้นสูงนะครับอัญเชิญฟรีสักหน่อยนึงนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ ได้ของนะครับ
Good luck to you.
อัญเชิญให้หมดครับมันฟรีนะฮะ ผมอยากได้ตัวนี่เหลือเกินครับหน้าตามันน่ารักนะฮะไอเนี่ยไอตัวนี้
I'll test fate.
นะครับ
Prepare yourself for danger.
เสียงนี่ก็โอ้โห จะยั่วยวนไปไหนนะครับ ไอ้ยามาแก้ว โอเคนะฮะไปดูระบบต่อไปกันนะครับ
Trust me, I can handle this.
ก็ยังไม่มีอะไรเปิดให้ผมเล่นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู
Trust me, I can handle this.
Gameplay อีก สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคกูเชื่อมึงนะ <laughs> ดูทัสมีอยู่นั่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ไอ้ด่านบอสมันจะใช้ พลังงาน8นะครับด่านธรรมดาใช้4นะฮะ auto ยังไม่เปิดนะครับไม่เป็นไรนะฮะเปิดช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ายังไงไม่ใช่เกมสำหรับคนที่เกียจแบบผมนะฮะ <laughs> แบบผมนี่ต้องมี auto ให้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ <laughs> เป็นคนที่เกียจโดยแท้จริงนะฮะ โอเค ใส่ skill ครับใส่ skill รัวๆนะฮะ
You've been warned.
แม้เราเลือกได้นะว่าจะใส่ตัวหน้าตัวหลังครับได้หมดเลยนะฮะ ผ่านแล้วครับ
I'll never back down.
ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยลองไปหาโหลดดูได้นะฮะ ชื่อเกมว่า Wonder5 Master นะครับโอเค ถ้าอยากสมมุติว่าอยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือว่าอยากจะดูเกมไหนเนี่ยลองโพสต์ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ทุกเกมแล้วกันนะครับโอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ฮะ Wonder5 Master นะครับไฟเลข5นะครับผม ประมาณนี้
Trust me, I can handle this.
ยังไง ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องของเราด้วยนะฮะเพราะจะมี
Your side till the
คลิปใหม่อัปเดตเสมอนะครับใครที่ ชอบใจก็ฝาก
Ready?
ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม